เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้นะครับ สวยใสเลยทีเดียวครับ พร้อมอยู่สะอาดมากๆครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆกันนะครับ ตกแต่งอย่างดีตัวบ้านมีถึงสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำมีหนึ่งห้องพระด้วยครับ มีทั้งครัวในและครัวนอกบ้านจอดรถได้สี่คันเลยทีเดียว พื้นที่กว้างขวางครับถึงเก้าสิบแปดตารางวา ทำเลดีบรรยากาศดีตัวบ้านก็สวยงามพร้อมเข้าอยู่เลยนะครับ หลังนี้ คุ้มๆถูกๆบรรยากาศดีด้วยการเดินทางสะดวกสบาย มุ้งลวดเหล็กดัดครบเคาน์เตอร์ครัวมีครบ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีบ้านสวยทำเลดีให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ หลังนี้เจ้าของขายในราคาเพียง สองล้านสามแสนบาทครับ บ้านพร้อมที่ดิน เก้าสิบแปด ตารางวา ปลูกบ้านแล้วยังมีพื้นที่เหลือๆ อยู่ปากช่องสีคิ้วครับ อยู่ขาเข้ากรุงเทพ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ มาจากถนนหลักไม่ไกลนะครับ แต่ละห้องสวยสมบูรณ์พร้อมอยู่บรรยากาศรอบๆก็ร่มรื่นครับ สะอาด ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ